Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเต้ยกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเราถึงมานั่งเห็นหน้ากันแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนธีมมือถือต้อนรับวันคริสต์มาสกันค่ะ เย้ เนื่องจากว่าเต้ยนะคะ ได้หัดวาดรูปไอคอนมือถือนะคะ แล้วก็วอลเปเปอร์เนาะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาเปลี่ยนธีมมือถือกันนะคะ และถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะมีธีมมือถือเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ใต้ description ด้านล่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเต้ยเนี่ยเอามาฝากทุกคนด้วยเนาะ ทุกคนจะต้องมีเหมือนกันแน่นอนนะคะอ๋อสำหรับใครที่บอกว่าเปลี่ยนวิดเจ็ตไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยเนาะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าไปดูกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดไอคอนแล้วก็วอลเปเปอร์นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ ใต้ description ข้างล่างนี้เนาะ คลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในแอปของ Google Drive ของเรานะคะ แบบนี้เลยเนาะ ทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกดาวน์โหลดรูปภาพได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะทำการเคลียร์หน้าจอโทรศัพท์ของเราก่อนนะคะ โดยที่เต้ยน่าจะลบตัววิดเจ็ตแล้วก็เปลี่ยนไอคอนให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเราลบออกให้หมดเลยเนาะ แบบนี้นะคะ ส่วนไอคอนเนี่ยก็เปลี่ยนให้เขากลับมาเป็นไอคอนที่เริ่มต้นของเขานะคะ ที่มันยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่รูปภาพเข้ามาเนี่ยมันจะได้ไม่งงนะคะหลังจากที่เราเปลี่ยนไอคอนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นอันเดิมของมันนะคะ จากนั้นก็จะทำการดึงวิดเจ็ตเข้ามาใส่ใหม่นะคะ การดึงวิดเจ็ตเนี่ยเต้ยก็เคยสอนไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปปรับแต่งวิดเจ็ตนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการปรับขนาดวิดเจ็ตตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับนะคะ เราใช้ขนาดเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเข้าไปแก้ไขมันก็จะได้ขนาดเล็กแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะปรับให้มันยาวอะไรยังไงเนี่ย ก็ปรับตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกเข้าไปในพื้นที่สีดำตรงนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นตัว preset ของแอปขึ้นมานะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเต้จะใช้เป็น preset ตัวนี้นะคะ พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็น preset ที่เขาทำมาให้เราอยู่นะคะ แต่ว่าเต้เนี่ยอยากจะลบพื้นหลังออกนะคะ ก็ให้เรามาดูตรง item ด้านล่าง item ตรงนี้ก็คือเป็น item ที่เขาทำเอาไว้ให้เรานะคะ เราสามารถปรับแต่งได้เนาะ ถ้าจะลบนะคะก็ให้เราติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราลบถูกหรือเปล่านะคะ มันจะมีไอ้ตัวสีฟ้าๆตรงเนี้ยอยู่ตรงไอเทมของเรานะคะ ถ้าเราเลือกตัวหนังสือมันก็จะไปอยู่ที่ตัวหนังสือเนี่ย ถ้าเราเลือกตัวไหนมันก็จะเป็นสีฟ้าตรงนั้นเลยนะคะ แบบนี้เนาะ อย่างได้เลือกไอ้ตรงสี่เหลี่ยมข้างหลังใช่ไหมคะ เราก็กดรูปถังขยะได้เลยนะมันก็จะหายไปแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีตัวพื้นหลังแล้ว จากนั้นก็จะกดเพิ่มนะคะ โดยที่คลิกบวกตรงมุมบน มันจะมีไอเทมมากมายเลยที่ขึ้นมานะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเราไม่ได้ใช้ เราจะใช้แค่ Image อันเดียว ก็เลือกเข้าไปเลย ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีไอตัวรูปภาพเล็กๆอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือตัวไอเทมที่เรา add เข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าให้จำไว้เสมอว่าอันไหนที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย มันก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เขาไปอยู่ด้านหลังเนาะ เพื่อที่จะไปอยู่ด้านหลังตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ก็ให้กดตรงเป็นรูปจุดๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากเขาขึ้นไปไว้ข้างบนสุดได้เลยนะคะ พอเราใส่ภาพเข้ามาแล้วมันก็จะไปอยู่ด้านหลังตัวหนังสือพวกนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการแก้ไขก็คือเราจะดึงภาพมาใส่นะคะ ก็ให้คลิกตรง Image ได้เลย มันก็จะเด้งมาหน้าแก้ไขหน้านี้นะคะ แล้วให้เราเลือกที่ Pick Image ช่องแรกเลยเนาะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาในแอป Gallery ของเรานะคะ นี่เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอารูปไหนไปใช้เนาะ พอเราแอดรูปภาพเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปภาพเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาเพื่อที่จะปรับไซส์เนาะ เลือกคำว่า y นะคะ มันจะมีรูปบวกรูปลบเนาะ ถ้าบวกก็จะเพิ่ม ถ้าลบก็จะลดนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเลยนะคะ ทุกคนก็เพิ่มได้ตามที่ต้องการเลย จากนั้นนะคะ พอเราเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีส่วนเกินที่ตกขอบไปนะคะ อันนี้เราก็สามารถปรับได้ มาที่ position ตรงนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นการปรับซ้ายขวาหรือว่าบนลงล่างอย่างนี้เนาะ อันแรกนะคะก็จะเป็นการปรับซ้ายปรับขวานะคะ นี่ก็ขยับเขาเข้ามาก็ได้ หรือว่าขยับออกนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับขึ้นก็ได้ หรือว่าปรับลงก็ได้นะคะ อันนี้ตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าพื้นหลังของตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้จะไปลบให้ตัว text ตรงนี้ออกนะคะ จะไม่เอาเขาไว้เนาะ แล้วเราก็จะปรับต่อนะคะ ปรับให้มันสมดุลกันนะคะ ให้นาฬิกามันไปอยู่ด้านบนอะไรอย่างนี้เนาะ พอเราปรับเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคแล้วเนี่ย ให้เรากด save ได้เลย นะคะ จากนั้นเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งปิดแอปไปนะคะ ให้เราเนี่ยกดปุ่ม Home นะคะ กลับไปดูหน้า Home Screen ของเราก่อนว่ามันโอเคไหม ถ้ามันโอเคเนี่ย เราถึงค่อยปิดแอปไปได้นะคะ แต่ถ้ามันไม่โอเคเนี่ย ให้เรากลับไปแก้ไขใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราปิดแอปนี้ไปเลยอ่ะ เราจะกลับมาแก้ไขไม่ได้นะคะ ก็คือมันจะต้องเริ่มต้นทำใหม่ตั้งแต่แรกเลยเนาะ เนี่ย เริ่มดึงวิดเจ็ตเข้ามาใหม่เลยนะคะ อันนี้ ก็คือการใส่พื้นหลังปกติเลยนะคะ ที่เราชอบใส่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดึงวิดเจ็ตตัวรูปภาพเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นตัวของแอป iOS นะคะ ก็คือ Picture ตรงนี้นะคะ พอเราดึงเข้ามาเนี่ย มันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือก เนาะว่าเราจะเลือกรูปภาพจากไหนนะคะแล้วก็จะเลือกเป็น Photo เนาะ แล้วก็เลือกรูปภาพไปใส่ได้เลยนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาไม่สามารถปรับขนาดได้นะคะ ของเขาจะใช้ได้แค่ขนาดเดียวนะคะ ก็คือขนาดสี่เหลี่ยม แต่ถ้าทุกคนจะใช้ตัว KWGT มาปรับก็ได้เหมือนกันนะคะ ไอ้ตัวนั้นก็สามารถปรับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราขี้เกียจนะคะ เราอยากใช้แบบ ไอ้นี่เลยไม่ต้องได้ไปลบ ตัวไอเทมออกนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ต่อมาจากนั้นเราจะไปเปลี่ยนไอคอนกันค่ะ เราขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยน wallpaper นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนในแอปนี้ได้เหมือนกันนะคะ ให้เราเลือกที่คำว่า wallpaper นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกที่บวก แล้วก็ไปที่ photo นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดึงรูปภาพไปใส่เหมือนเดิมนะคะ เราขอเป็นรูปนี้ละกัน ก็เอาไปดูนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดเรียงกันใหม่ก็ได้เนาะ ต่อมาเราจะมาเปลี่ยนไอคอนนะคะ ก็เข้ามาที่ Change Icon เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็ให้กลับไป ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ การดึงวิดเจ็ตแล้วก็การเปลี่ยนไอคอนเราบอกไว้แล้วนะคะ พอเราเปลี่ยนแล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็มาค่อยมาจัดแต่งทีหลังได้นะคะ ว่าเราอยากให้มันเป็นยังไง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะมีธีมมือถือไปเปลี่ยนโทรศัพท์ตัวเองนะคะ ต้อนรับวันคริสต์มาสกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆเนาะ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ